กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อน เบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเนาะกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันอยู่ที่หมู่บ้านซอกบางเนาะพี่น้องเนาะเมืองอ่าไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ้าก็ถือว่าบ่าวจันก็อาศัยรถ อ่าติดรถบ่าวยาวมาพี่น้องพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็โดยมากันสามคนพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวยาวบ่าวบุญเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าบ่าวเสียงน้อยครับอ่าบ่าวเตียงถือว่าไปอีกทางหนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เจ้าถือว่าบ่าวจันก็อ่ามีโอกาสมานำบ่าวยาวเนาะมื้อนี้เนาะ โดยก็ อ่าสิพาพี่พาน้องเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปทำความรู้จัก กับอ่าเขตอ่าของบ่าวยาวพี่น้องเอ้ยอ่าครอบครัวหนึ่งเนาะอ่า อ่าที่ว่าขัดสนทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านซอกบ้างนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะถือว่าก็เป็นคลิปเอ่อที่บ่าวยาวเพิ่นนำเสนอลงก่อนแล้วเนาะแต่ว่ามามื้อนี้บ่าวจันก็สิอ่าขออ่านำเสนอให้พี่น้องได้ฮู้นำกันอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็เป็นเฮือนหลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยนั่นแหละอ่า ก็อาศัยดินดอนตอนหญ้าเพิ่นอยู่ว่าซั่นอ่าซาได้ยินนำบ่าวยาวเพิ่นบอกมาเนาะอ่าเดี๋ยวเฮาก็ อ่าขึ้นไปทำไทยนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวจันก็ยังบ่ทันฮู้รายละเอียดพอเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้อง ไปมาพี่น้องเนาะ ก็เอาหัวสวนสวนหญ้าเพิ่นพี่น้องเลยเกี่ยวสะอุ่มเนาะ เออแต่ว่าอยู่นอกบ้านพี่ได้เฮือนซานเพิ่นพี่น้องเลย เออนี่แหละ อ่า เฮือนหลังน้อยๆพี่น้องเลยอยู่กันจะคนเด้อันนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าจันกันยังบ่ทันฮู้รายละเอียดพอพี่น้องเลย โดย ไป เบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะ <laughs> เอาสบายดีบ่เหงา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอ้ายสบายดี
ฮ้อนทำไมพี่น้อง
สบายดีบ่บุญ <laughs> มาสัมภาษณ์อันอ้ายเพิ่นก็อยู่แดดคักอีดีเนาะกำลังแดดส่องพี่น้องเอ้ย
กำลังฮ้อน
<laughs> เออ อ่าโดยอันใช้สะลูกเมียเพิ่นอยู่ทางใดอ๋ออยู่พุ่นบ่เดี๋ยวว่าจันสิไปถามลูกเมียเพิ่นซะก่อนซะเนาะ โดย โดยโดยโดย อ่ะนี่แหละเฮือนซานบ้านซองเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ้าโถเนาะ เอาผ้าเอาผ้ากั้งเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ยนี่เป็นสังกะสีอยู่แต่ว่าเบิ่งแล้ว เป็นมิตรหัวๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวขึ้นถามไทยเพิ่นนำกันซะก่อนเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นแหละ อ่าขอขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ <laughs> โอ้เพิ่นขังกันลูกเพิ่นไว้นี่เนาะ อืมโธ่ ขังคักแน่ดีนี่
นั่งลงลูก
โอ้ฮ้อนเนาะเอ้ยเนาะ
สบายดีไหมลูกเอ้ย สบายดีสบายีดี
สบายด สบายดีล่ะสบายดี
อันนี้ก็สบายดีอันนี้ก็
บ่ <laughs> อันนี้ลูกวัดสองคนเลยบ่
โดยโดย
โอ
ลูกบสองกับเพิ่นนี่แหละ
้ โดย โดยอ่ะเฮาขอโทษเด้ออันว่าเอื้อยชื่อแนวใดเนาะ
ซื้อคำใบ
ชื่อเอื้อยคำใบเนาะ
โดย
อ่าอายุจักปีแล้วนี่
สามสิบสามสิบเจ็ดสิบแปดสามสิบแปดสีขาวนะ
อ๋อสามสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วเนาะสามสิบเจ็ดสามสิบแปดปีแล้วมีลูกสองคนเนาะ
โดยกะลูกกับผัวนี่เลยกะลูกกับผัวกุ๊กผู้หนึ่งกะสามคน
<laughs> เอ้า อ๋อเจ้ามีสอง
รวมเป็นห้าคน
เอ่อสองผัวแล้วนี่เนาะอ๋อโดยโดยโดยอันนี้อันผู้นี่อันจะขวบแล้วนี่แหละ
โดย อันนี้ห้าขวบ
ห้าขวบแล้วบ่นี่
ห้าขวบ
ซื้อได้ไรนี่
สุขสันต์
อันนี้สุขสันต์ <laughs> อ่ะผู้น้อยเด้
อันนี้อานันต์
อันนี้อันนั้นจะขวบแล้วผู้นี้
อันนี้ห้ากับสิบเอ็ดเดือน
โอ้ยังบ่ฮอดปีซ้ำเนาะ
ที่ขาวสิบสอง โดย
ใกล้แล้วผู้ชายเบิดสองบ่
โดย
โอ้คือเห็ดเป็นแท้เนาะพี่น้อง <laughs> คือกันซ้ำอืมโดยฮ้อนเนาะล่ะเนาะฮ้อนบ่
ฮ้อนฮ้อน สังกะสีออก
<laughs> เออเฮือนเพิ่นก็เฮือนหลังต่ำๆพี่น้องเอ้ยอันนี้แกเป็นเฮือนเป็นซ่านเจ้าเองบ่
เฮือน บ่แม่นเฮือนเจ้าของบ่
บ่แม่นเอ้า
เฮือนเช่าเด้บ่แม่นเฮือนเจ้าของ
โอ้มันเรื่องราวเป็นจังไดบอกให้เฮาฟังแหน่
เรื่องราวนั่น
เออ
เอากันกับผัวแหละผัดได้ปากันเขาไปเอาเมียใหม่
เออ
แล้ว แล้วมาเอาเพิ่นผู้นี้บัดนี้
โดย เอาเอาได้จักปีแล้วกับเพิ่น
เอาได้สามปีสี่ปีนะสี่ปีสีขาวละ
อื มสี่ปีสี่เข้าแล้ว
โดย
โอ้
เอากันแล้วบัดนี้มัน
โดยโดย เอากัน
แบบมันพิดกันกับมันกับแม่
กับแม่ย่าบ่
เออกับแม่เฒ่า
กับแม่เฒ่า
เพิ่นนั่น
อ๋อเพิ่นอันผู้เป็นผัวน่ะบ่ถือกับแม่เฒ่า
บ่ถือกัน เออแล้วเพิ่นก็มามาก่อนได้ปีหนึง
อื
มาก่อนเลย
ม
บัดอันตอนเพิ่นมาเพิ่นถือผ้าเพิ่นนี่สองเดือน
เออ
บัดคลอดลูกแล้วแล้วมาหาเพิ่นให้เพิ่นมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอย
อ๋อแบบอันบอกง่ายๆนี่คือ
ผัวมาก่อน
อ้ายผัวนี่เพิ่นนี่เพิ่นมาบ้านนี้ก่อน
โดยแล้วก็
เนาะเดี๋ยวเจ้าก็ตามมามา
เออ
บ่
โดย
<laughs> มาหาผัวกับเพิ่นก็บ่ได้มีเฮือนมีซานบ่ทางผัวพี่
โดยก็บ่มี
เออมาอยู่นี่ที่ของไผซะนี่
พ่อเพิ่น ที่ของอันดินอันนี้ของคนในเมือง
อืม
แล้วก็เพื่อนอันนี้ก็เป็นเพื่อนของอันพวนนี่เด้พวกข้างๆนี่
อืมเฮือนใกล้ข้างนี้เฮือนใกล้เคียงนี้
โดย โดย
เพิ่นปลูกไว้แหละมาอาศัยเพิ่นอยู่บัดนี้
โดยมามาเซาเดือนหนึ่งหาซีบ
เอ อมาเช่า เดือนละห้าสิบพันบ่
โดย
โอ้โห เออพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นเช่าอยู่เฮือนนี่เนาะสรุปแล้วเออเดือนละห้าสิบพันก็ประมาณอ่าร้อยกว่าบาทเนาะร้อยเจ็ดแปดสิบนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออบ่ละอ่ะอยากขนมบ่เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจันทร์เอาขนมมาให้กับนมเนาะ
ขอบใจนะแม่ลูก
เดี๋ยว
ขอบใจ
นั่งดีๆแหละเนาะนบมือเด้อเอาผู้ใหญ่เอาให้เนาะ เออมีนมพร้อมมันปันน้องกินน้ำแน่
นั่งงามๆลูกนั่งงาม นั่งงามลูก
เอ อโดยโดยโดยอ่านั่งตะหมาดก็ได้เนาะอืมแกะกินอยู่ล่ะ
เคยนั่งแบบนี้
แกะแกะกินเลย แกะบางเยอะหากินเยอะ
เบิ่ง
มีนมพ่อมาให้น้องน้ำเด้อนี่แกะเอา นี่เด้ อ่าแกะให้น้องกินน้ำ
เบิ่งอีแม่จ้ะ
อืม โดย อ้าวเนาะกะมานี่มาเช่าเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
ที่ก็บ่แม่นที่ตัวเองบ่เอ้ย
บ่แม่น
อ่า
ดินก็บ่มีเท่าอองมือก็บ่มี
บ่มีหยังเลย
โดย
อ่าแล้วอันเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังใส่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่
เฮ็ดนั่นคือคันถามมีงานก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ด
อืม
เด็กคือเพิ่นเฮ็ดบัวเฮ็ดหยัง
แบบ อ่าบ่แบบบ่มีเป็นหลักเป็นแหล่งว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ่าไผไผจ้างหยังก็ไปเนาะ
โดย
โอ
คันมีคนแต่ช่วงนี้มันโควิดเข้ามาแล้วงานก็ย่ำแย่แบบงานก็ถูกราคาก็ถูก
้ <laughs> โอ้แม่นได้พี่น้องเอ้ย โดยอันแต่เจ้านี่เป็นคนบ้านใดซั่น
คนบ้าน แต่กี้ดังเดิมนะคนปากบ่อทางหัวเมืองทางอันแคมคลองพวก
โอ้อยู่พุ่นบ่เมืองปากกระดิ่งพุ่นบ่
โดย บ่อทางปากบ่อเนี้ยนี่ทางอันสะพานขามครัวมาเนี่ย
อ๋อโดยโดย
เลยไปอีกบ้าน
โดยโดยโดย เอ่อบ้านเจ้าบ้านกกบ้านเข้าอยู่พุ่นเนาะ
โดยแต่ก็
นี่มาอยู่บ้านผัวบ่อย่างนี้น่ะ
โดย
เออเอ้าปู่ย่าบ่ได้มีบ่ซะอยู่บ้าน
มีแต่เพิ่นก็ยังบ่มีหัดดินอยู่ปู่ย่า
อ๋อแบบเพิ่นก็ทุกข์ก็ยากคือกันว่าซั่นสา
โดย เพิ่นก็ยังบ่มีดินอยู่เพิ่นยังไปเช่าวันเช่าดิน
โดย อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน
โดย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 เพราะว่าว่าจันก็ยังบ่ทันได้ฮู้รายละเอียดเนาะว่าจันก็สิถามเอื้อยเพิ่นอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าอ่าได้เบิ่งได้ชมจากช่องเว้ายาวเนาะเบาบุญพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาสัมภาษณ์เบื้องต้นแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
โดย
แต่มื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์เพิ่นเติมอีก <laughs> เอ่อฮ้อนเนาะอยู่นี่เนาะบ่มีพื้นมีไฟบ่กลางคืน
บ่
อ่าอยู่ในไดซะนี่มันก็สิเห็นหุ่งอยู่บ่
อยู่แบบ อยู่ไผคม
<laughs>
สบายดีบ่จัน
เออเอ้าสบายดี
แซ่บบ่น้องล่ะ
<laughs> โดยใต้ไฟโคม
แซ่บบ่สิลูก
<laughs> โดย
กินแล้วข้าวมื้อนี้
เออ
เหี่ยหลายกินแหละกินกับแกงหน่อไม้
กินข้าวกับเพลอ
แกงหน่อไม้
<laughs>
โอ
เออ้ เอากับแกงหน่อไม้อืมเป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้องเลย <laughs> เนาะ แต่ว่าฮ้อนเนาะเฮือนเพิ่นปิ้นหน้าเขาอันอ่าตะเวนซ้ำพี่น้องแดดส่องซ้ำเนาะ
แม่นนะ
อืม นี่เด้ มันคือมีแต่ห้องหัวเนาะเฮือนกะ
หัวฝนตกบ่มีบ่อนอยู่หัวไปทั่วเบิดเลย
อ่า เออโดยอ๋อโดยโดยอ่าพากินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินแกงหน่อไม้
นี่กับแกงหน่อไม้โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหน่อไม้มันก็มีอยู่บ่ยามนี่กะ
มีอยู่เพราะว่าฝนตกแน่ช่วง
โอ
ตกสอง้หัวแล้วฝนกัน
โอ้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 มันก็เลยออกอยู่เนาะพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเจ้าอันเฮาก็โทษเด้ออันเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แต่ละภาคแต่ละปี
คำนี้หน้าก็เฮ็ดอีหลีนะ อยู่
แต่ว่าปีผ่านมาบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดเฮ็ดน้ำแม่แล้วก็แล้วหน้าแล้วก็มาหาผัว
โอ้แบบนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้าก็คือมาอยู่พี่ก็ลูกผัวบ่ได้มีให้มีนาบ่
บ่
บ่มีหยังเลยเนาะเพิ่นนี่เนาะ
บ่มีนะ
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า ก็ทางอัน ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่แม่นคนบ้านนี้เนาะเอออยู่บ้านพุ่นบ้านปากนั่นพุ่นพี่น้องเอ้ยทางอันบ้านไกลพุ่นเนาะมาอยู่กับลูกกับผัวมาก็เอ่อพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็บ่มีคือกันเนาะ
เพิ่นยังบ่มีดินอยู่
เออโดยมาก็เลยขอเช่าที่เช่าเฮือนนี่หลังนี้อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้โดยพี่น้องเนาะ อ่ากะอันผู้เป็นลูกเป็นผัวเพิ่นเฮ็ดอาชีพหยัง
เฮ็ดอันงานก่อสร้างคันมีก็ได้เฮ็ดคันบ่มีแล้วก็
อื ม อ่า
หา
โดย
ปูหาปลากินนั่นแหละ
หาปูหาปลาเลขเอาเนาะ <laughs> โดยอันข้าวน้ำซ้ำปลาได้สะอันมีอยู่มีกินอยู่บ่
ซื้อเอา
ซื้อเอาข้าวโลเท่าไหร่เนาะอยู่บ้านเจ้า
โลหนึ่งหกพัน
โลหกพันกีบ โอ้ถูกพี่น้องเลยเนาะก็ไปหาของครบของกินเครื่องป้าของดงไปแลกเอาอะไรก็พอได้เธอสิบเธอเช้าพอได้ซื้อเนาะ
โดย
เออโดย เจ้าเจ้าเจ้าอืม อ่านี่ได้เฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าจันขออนุญาตถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนี่เด้อ <laughs> อ่าถูกอย่างเนาะนี่บ่อนบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่นี่
โดย
โอ้อยู่กันติดกันกับบ่อนนอนเลยนี่เนาะ
พวกนั้นคันสิเฮ็ดอยู่ลุ่มผัดปลาลูกบ่ได้
อืมต้องเฮ็ดอยู่นี่เลยว่าซั่นเนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ยมีหยังสักคาหม้ออยู่
ข้างไว้ซื่อๆบัดแล้ว
<laughs> ค้างไว้ซื่อๆโอ้ยังหม้อยังทันได้ล้างซ้ำเนาะ อันนี้เป็นแกงยังซะอันนี้
แกงไข่มด
โอ้แกงไข่มดแดงโอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เจ้าเจ้านี่นะถ้วยบ่วงห่อแหกแต่กระโปรงเพิ่นก็มีซำนี้เนาะ อืม นอนกับค่ำกับคืนมีมุ้งอยู่บ่นอน นี่เด้เพิ่นกลางอยู่มุ้งเนาะ
แม่บ้าน
<laughs> นั่งก่อนล่ะนั่งก่อนแป๊บหนึงเด้อ เออ นี่เด้ อืมเป็นเฮือนหลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยเอ่อนั่นก็คือก็ฮักแดะนี่เนาะ
โดย
ขางคือฮักไปเลยพี่น้อง
ฮักเลยฝนหัว
<laughs> เจ้าบัญชีทำหัวมื้อใดแล้วอันนี้ โอ้โดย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  เจ้าแต่น้ำกินน้ำใช้ได้สะเอาใช้นี่น้ำกินน้ำอาบ
น้ำกินก็ซื้อกระตุกหนึ่งสองพันไปซื้ออยู่ในบ้านพันฟัน
อ๋อน้ำอาบน้ำใช้ได้สะ
เลยบัดมา น้ำอาบน้ำใส่กะ ขออาบขอใส่น้ำพี่น้องแถวนี้แหละ
เอ่อขออาบน้ำเพิ่นขอยุ่มเอาน้ำเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย เออ ถือว่ามาอยู่กับลูกกับผัวมาอยู่พี่จักจักปีแล้วนะเจ้าบ่
หากะมามาช่วงแล้วดำหน้านี่ยังบ่ฮอดปี
โอ้หากมานี่บ่จะมาอยู่น้ำผัวนี่นะ
โดย
เออ โดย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 
แม่เฒ่าส่งส่งลูกเคยแล้วก็
<laughs> อืม
เลยนำมาตามหลัง
นำมาเพิ่นน่ะผิดกันบ่ถือกันไม่เท้าเนาะ
โดย
แต่ผัวเพิ่นนั่นมาก่อนเนาะ
โดย
แต่ทางเจ้าเนี่ยคิดฮอดผัวเนาะ ก็เลยนำมา <laughs> ก็อันนี้เลยซะเนาะอืมเพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ถือกับพ่อกับแม่เฮาก็แต่ว่าเฮาก็ยังมักอยู่เนาะ
โดยก็ไปหาพ่อแม่อยู่ไปหาอยู่แม่
ก็เลยมาอยู่ เออโดยก็เที่ยวไปอยู่เนาะ
เที่ยวไปได้สินาปะตาตอนใหญ่ก็เอาไปให้เพิ่น
อืม อืม เออเนี่ยทั้งพุ่นกับแม่ทั้งพี่กับผัวเนาะสิปะทางใดทางหนึ่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้
เพิ่นกะเฒ่าแห้งแล้วแม่
อืมเอาเพิ่นเจ้ามีพี่น้องจักคนซะไอ้
พี่น้องก็มี หาหกคนนี่แหละเป็นเอื้อยเป็นน้องน้องสามคน
อืม เป็นทั้งเอื้อยทั้งน้องเนาะมีไผจะอยู่นำพ่อนำแม่อยู่ฮะมีอยู่บ่
มีแต่ลูกของลูกของของมัน ของขาน้อยเองนี่แหละลูก
อ๋อกับอันอยู่
ลูกก็ใหญ่แล้ว ทำแม่แล้ว
แต่กับผัวเก่าพุ่นเนาะ
โดย
โอ้โดย
ลูกก็เป็นสาวเลยจนเอาผัวแล้ว
เออ <laughs> โดยโดยโดยเพิ่นก็หลานเลี้ยงย่าบัดนี้เท่านั้นว่าซั่นซะเนาะ
เราก็อยู่น้ำลานน่ะ โดย
อืม อยู่กับหลานพี่น้องกันทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นอยู่พุ่นกะ <laughs> เออโดยเพิ่นบ่แม่นคนบ้านนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ้า อ่ะพี่น้องเอ้ย
อย่าดื้อดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อเบิ่งเพิ่นถ่ายรูปเอา
<laughs> โดยให้สัมภาษณ์ก่อนเด้อนี่เด้อ
นั่งลงลูกอย่าดื้อ
บ่เข้าโรงเรียนบ่หมอน้อยนี่
ยังว่าปีหน้านี่แหละสิเอาเข้า
อืมให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก็สักหน่อยก่อนเนาะ
โดย
เออโดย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 
คนคนน้อยๆ
เออ <laughs> เออ โดยอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะบ่มื้อนี้ นึ่งข้าวแลงได้บ่
หนึ่ง หนึ่งแต่ตอนเช้าแล้วแรงเลย
อ๋อนึ่งทีเดียวแล้วเลย
โดย
มันก็สิอ่อนอยู่บ่ข้าว
อ่อนในข่าวเขาซื้อมันอ่อน
เอ อโดยเออมีหยังกินซะสู่ลูกสู่เต้ากินมื้อแลงนี่
มื้อแรงนี่บ่
โดย
อัน
<laughs> มีแล้วบ่
ยังยังบ่ได้มีว่ะคันมีก็ปลาสามโตแหละ
ยังบ่ทันมีหยัง เอ่อปลาเอามาทางไหนปลา
เอาไป ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่
ปลาปลานิล
โอ
สาม้โตปลานี่
ก็สิเอานั่นแหละให้ลูกกินเนาะ
โดย
มื้อแลงข้าวก็คือหนึ่งตอนเช้าก็แล้วแลงเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ข้าวเพิ่น <laughs> อันนี้บ่ขอเบิ่งให้เด้อ
โดยติดเดียวเท่านั้นแหละ
อ๋อผู้ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำไปจักมื้อนี้เนาะ
กินกินหักบ่บอกหลาย
อื มโดย บ่ <laughs> โดยโดยโดยอ่ะซะเนาะว่าจันก็สิสัมภาษณ์สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็หลายผู้หลายคนก็อาจจะได้เบิ่งได้ชมจากช่องของ บ่าวยาวและก็สาวบ่าวบุญนำแล้วเนาะบางอันนี้ก็ว่าจันมา อ่าอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกว่าซั่นซะเนาะก็สิถามคืนเรื่องหลังแน่หน่อยนึงเพราะว่ายังว่าจันยังบ่ทันฮู้เนาะ
โดย
<laughs> โดยโดยโดยอ่ะโอเคซะเนาะอันนี้ก็ลูกทั้งสองคนเพิ่นก็ยังทันได้ทำได้เฮียนซ้ำพี่น้องเอ้ยเอ่อหมอน้อยนี่ก็ <laughs> โดยเป็นแต่ฮักแต่แพงอยู่ลูกเพิ่นเนาะอืมเลี้ยงง่ายอยู่บ่เออ
ง่ายอยู่นะ
เออบ่ได้ให้บ่กลางค่ำกลางคืน
บ่
เออบ่ละ หัวหลอนเบิดสองคน <laughs> โดยอ่ะโอเคซะเนาะเดี๋ยวอันก่อนจากไปกับบ่จันก็สิเอาเงินไว้ให้ไว้ซื้อข้าวต้มขนมสู่ลูกกินเด้อบ่ได้เด้อ
โดย
โดยพอได้ช่วยอันเบื้องต้นไปซะก่อนเนาะ <laughs> ก็โอเคเนาะเดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไว้ให้เอื้อยไว้ซื้ออันในอยู่ในกินนี่แหละเนาะแล้วแต่เอื้อยเด้อซื้อหยังก็ได้เนาะ
โดยโดย ขอบใจ
โดยหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ยอ่าไว้ให้ให้เอื้อยเพิ่นไว้ซื้ออยู่แนวกินซื้อลูกซื้อเต้าเพิ่นเนาะ
ขอบใจ โดย
เพราะว่าโอ้ยบ่จันเบิ่งแล้วกับพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็บ่แม่นเฮือนเพิ่นดอกเนาะเป็นเฮือนเพิ่นมาเช่าอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ โดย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  อ่ะเนาะสำหรับเงินมื้อนี้ก็บ่จันมอบให้เนาะก็เป็นเงินของไอ้แจ็คเนาะเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นก็ส่งมาให้บ่จันเป็นทุนในการช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะทุกคนที่ทุกข์ยากนี่แหละพี่น้องขาดเคินก็หายืนเทื่อเด็กเทื่อน้อยเนาะก็อยากให้เอื้อยนี่ขอบุญขอบคุณอวยชัยพรให้เพิ่นแน่
โดย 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 เอาอวยไส้ให้พรให้สุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ให้อยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้กับลูกกับหลานเด้อขอบใจหลาย
อ่า โดย โดยเนาะมันยืนมันยืนพี่น้องเอ้ยโดยกะ ฮะโอเคเนาะมื้อนี้กะบ่จันกะค่ำแล้วพี่น้องกะสิขอตัวลาก่อนบัดนี้เนาะ
ๆโดยขอบใจนะแม่ลูกขอบใจ
เนื้อก่อนเด้อล่ะเด้อ บ่ นมมือเด้อนมมือนมมือสบายดีอยู่
พระเจ้าอวยพรสิลูกพระเจ้าอวยพร
โอ้โดยโดยโดยเอาอันเจ้านี่เป็นนับถือพระเจ้าบ่
โดย
โอ้โดย
ทางคริสเตียน
อ๋อนับถือคริสเตียนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าอ้าจังใดก็ขอให้พระเจ้า อ่าเบิ่งแยงเนาะว่าแล้วกันเนาะโดยให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออ่าสู้ๆสู้ๆเนาะ
โดยโดย โดย
อ่านี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ขยันขันแข็งอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเอ่อพอได้อยู่ละล่าพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดนี่ได้อ่าเมื่อมันต้นทุนชีวิตเฮาบ่คือกันเนาะเอ้ยอ่า
อันนี้นี่เฮ็ดงานกับราคาถูกๆคือว่าเอาแลกเครื่องกินมันก็แพง
ฮะ เอ่ อ โดยโดยโดย อ่ะโอเคเนาะเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อเนาะเลี้ยงลูกก็เลี้ยงง่ายใหญ่ไวเด้อ
ขอบใจเด้อ โดย
เป็นคนผู้ผู้ดีแล้วล่ะเด้อ
โดยว่าสิโล
เออเมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจ้าอวยพรว่าสิโล
โดย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่จันก็ได้สัมภาษณ์เบื้องต้นของเพิ่นไปที่ห้อยแล้ว นี่ก็ผู้เป็นผัวเพิ่นเนาะสบายดีอ้ายอีกรอบนึงโดยอ้ายชื่อหยังอ้าย
ซื้อมืด
ชื่อหยังนะ
ซื้อมืด
ชื่อมืด
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วอ้ายนี่
สี่สิบเอ็ดปี
สี่สิบเอ็ดปีแล้วอันอันนี้เฮ็ดหยังอ้ายอันนี้เฮาคือบ่ฮู้
อันนี้คือเฮ็ดลูกปิ้งให้เพิ่นเพิ่นซื้อ
อ๋อแบบอันเอาปูนเฮ็ดลูกติ้ง
โดยเพิ่นซื้อปูนกับท้รายมาให้
โอ เพิ่นจ้างอันเท่าไรอ้ายนี่
สาวพัน
อันละสามพันกีบ
โดยปูนทราย
ปูนเฮาเองบ่คือ
บ่ของเพิ่น
ของเพิ่นเบิดจ้างแต่แฮงเฮาซื่อๆ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย กับอันละสามพันเนาะ
โดย
สองสี่หกโอ้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เออเนาะก็เฮ็ดอันลายดีบ่นี่
เฮ็ดเพิ่นได้สี่สิบโล
มื้อนี้บ่ บ่แต่แต่ละเฮ็ดแต่ละมื้อเนาะบ่อะไรกันเนาะ
ก็
มันบ่แห้ง
เพิ่นมื้อหนึ่ง <laughs> มื้อหนึ่งก็บ่ได้บางทีก็
อื
สี่ห้าห้าโลนี่ประมาณสามมื้อ
ม โอ้เฮาก็ต้องรอให้มันแห้งนำเนาะ
เราต้องรอมันแห้งไว้นำเพราะว่าเราบ่มีแบบ้เราเฮ็ด
โอ โดยโดยโดยอันอยู่พุ่นบ่อันอันอ้ายเฮ็ดเองบ่ลิงลายนั่นกะ
โดยต้นตู้
เดี๋ยวใช้มาเบิ่งอยู่ฮะ คือคักแท้ โอ้ โอ้บ่เฮ็ดแล้วเป็นแบบนี้เนาะ
โดย
โอ้งามเด้พี่น้องเอ้ย เป็นเอ่อสีลาย
นี่ นี่แหละ
เป็นลวดลายเนาะ
โดย
โอ้ โธ่พี่น้องเอ้ยเอออันนี้คือสำเร็จแล้วเนาะพร้อมใช้งานแล้วแม่นบ่
โดย
โอ
ตัว้นี้ยังยังเครือ
โดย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 มันมันมีโครงมันบ่เห็น
บ่มีแต่แกะเอาเลย
แกะเอาเลยอ้ายนี่บ่เฮ็ดเองนะ
โดย โดย
โอ้พี่น้องเนาะเก่งเนาะพี่น้องเนาะ อืมถือว่าอ้ายเพิ่นก็ เป็นช่างฝีมือระดับหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยแกะยิงลายงามลวดลายเนาะ โอ้คักคักคักอ่าโอเคซะเนาะวันนี้เป็นกำลังใจให้เด้ออ้ายเด้อสู้ๆเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้
ขอบคุณหลาย
อ่าสู้ๆสู้ๆเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นกันอ๋อโดยโดย อ่ะ ไปซะเดี๋ยวว่าจันลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยสบายดีอ้ายสบายดีอ้ายมืดเนาะ
ใจหลายโดยโดย โดย
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ
โดยร่ำรวยสวยมันอยู่ดีแฮงบ่สุขคนมาเด้อ
โดย <laughs> ก็โอเคพี่น้องเนาะอ่าบ่าวจันก็ได้สอบถามเรื่องราวของครอบครัวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็อยู่กันสี่คนพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นเนาะเฮือนหลังน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าหลังคาก็มีแต่ฮู้หัวเนาะฝนตกฝนดินก็ทรงสิเปียกสิเปียบ่เว้าแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะอ่าก็สรุปอันเรื่องราวของเพิ่นแล้วก็เพิ่นทางผู้เป็นเมียนี่บ่ได้อยู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่บ้านอื่นอ่ามาอยู่นำลูกนำผัวว่าซั่นอ่าลูกผัวก็ อ่าบ่มีเนาะพี่น้องเนาะทางปู่ทางย่าก็เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยมาขอเช่าอันก็ อ่าเถียงเถียงน้อยก็ว่าได้เนาะกระต๊อบน้อยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยอ่าหลังน้อยๆนี่อยู่มื้อละห้าสิบพันกีบเนาะอ๋อโดยพี่น้องเอ้ยเจ้ากับพื้นไฟหยังก็บ่มีพี่น้องเอ้ยอ่าน้ำในก็บ่มีเนาะขอ ขอกินขอใช้น้ำหมู่เฮือนใกล้เฮือนเคียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าอาชีพของเพิ่นค่ะ อ่ารับจ้างทั่วไปเนาะอ่าทางผู้เป็นเมียก็บางเทื่อก็หาหน่อไม้แย่ไข่มดแดง อ่าพอขายพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาสั่นพี่น้องเอ้ยอ่าทางผู้เป็นผัวเพิ่นนี่ก็เป็นช่างฝีมือเนาะพี่น้องเนาะครับอันเฮ็ด ลูกติ่งให้อ่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นนี่แหละอ่าจ้างอันละยี่สิบพันกีบ โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็จังใดก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ว่าจันก็ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็ถือโอกาสนี้เอ่อ อ่าแนะนำครอบครัวนี้ให้พี่ให้น้องได้รู้จักอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะเจ้าถ้าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันพี่น้องเลยโดยก็โอเคเนาะ <laughs> เจ้าก็สำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าจันก็สิขอตัวลาก่อนเนาะอ่าค่อยค่ำลงแรงแล้ว ก็สิขอตัวกลับบ้านอ่าหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำสู่ เอ่อซอยครอบซอยครัวก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ <laughs> ก็สิกลับก็ยังไกลเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็สิค่ำคือเก่าอะไรพี่น้องเพิ่นสิฮอดบ้านเนาะอ่านี่ก็พี่เด้ เอ่อบน หมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่แต่กกบางงิ้วเนาะอ่า อ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวจันในเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์อ่ากดอ่าคอมเมนต์เข้ามาที่เตือนบ่าวจันได้เด้อถ้าบ่าวจันบ่ผิดพลาดประการใดเนาะบ่าวจันยินดีปรับปรุงให้พี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนแล้วเด้อสบายดี